ขั้นตอนการจัดตั้งสหกรณ์ หนึ่ง เตรียมการเบื้องต้น รวบรวมกลุ่มบุคคลที่ประสงค์จะจัดตั้งสหกรณ์ เป็นบุคคลธรรมดาและบรรลุนิติภาวะและมีสัญชาติไทย มีปัญหาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจและสังคม มีความสมัครใจเสียสละมีวินัยและซื่อสัตย์สุจริต ระยะเวลาในการเตรียมการเบื้องต้นขึ้นอยู่กับความพร้อมของกลุ่มบุคคล สอง ประสานงานและฝึกอบรม ผู้แทนกลุ่มบุคคลประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อขอคำแนะนำในการจัดตั้งสหกรณ์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่จะให้การศึกษาอบรมแก่กลุ่มบุคคลไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมง และจะกำหนดวันประชุมในขั้นตอนต่อไป ระยะเวลาในการดำเนินการขึ้นอยู่กับความพร้อมของกลุ่มบุคคลในการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องสหกรณ์ สาม ประชุมผู้ซึ่งประสงค์จะเป็นสมาชิกสหกรณ์ เพื่อกำหนดชื่อสหกรณ์อย่างน้อย สาม ชื่อ คัดเลือกคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ไม่น้อยกว่า สิบ คนแต่ไม่เกิน สิบห้า คน เสนอความเห็นเกี่ยวกับการกำหนดประเภทวัตถุประสงค์แผนดำเนินการและร่างข้อบังคับของสหกรณ์ ระยะเวลาดำเนินการขึ้นอยู่กับความพร้อมของกลุ่มบุคคล สี่ ประชุมคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ เพื่อจองชื่อสหกรณ์ผ่านเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือหน่วยงานในพื้นที่ เลือกประเภทสหกรณ์และกำหนดวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ที่จะขอจัดตั้ง จัดทำร่างข้อบังคับสหกรณ์แผนดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจ หรือกิจกรรมของสหกรณ์อย่างน้อย สาม ปี จัดทำบัญชีรายชื่อผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ ระยะเวลาดำเนินการขึ้นอยู่กับความพร้อมของคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ ห้า ประชุมผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ เพื่อรับทราบชื่อสหกรณ์ประเภทวัตถุประสงค์และแผนดำเนินการของสหกรณ์ พิจารณาร่างข้อบังคับเพื่อกำหนดให้เป็นข้อบังคับของสหกรณ์ ระยะเวลาดำเนินการขึ้นอยู่กับความพร้อมของกลุ่มบุคคลที่ผ่านการอบรมให้ความรู้เรื่องสหกรณ์ หก ชั่วโมง และได้เข้าร่วมประชุมผู้ซึ่งประสงค์จะเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้ว หก ยื่นเอกสารขอจดทะเบียนสหกรณ์ คณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ดำเนินการยื่นเอกสารขอจดทะเบียนสหกรณ์ประกอบด้วย หนึ่ง คำขอจดทะเบียนสหกรณ์จำนวน สอง ชุด สอง สำเนารายงานการประชุมผู้ซึ่งประสงค์จะเป็นสมาชิกสหกรณ์จำนวน สอง ชุด สาม สำเนารายงานการประชุมคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์จำนวน สอง ชุด สี่ สำเนารายงานการประชุมผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกสหกรณ์จำนวน สอง ชุด ห้า บัญชีรายชื่อผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกสหกรณ์จำนวน สอง ชุด หก แผนดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจ หรือกิจกรรมของสหกรณ์จำนวน สอง ชุด เจ็ด หนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่เป็นที่ตั้งสำนักงานสหกรณ์จำนวน สอง ชุด กรณีสหกรณ์ไม่มีสำนักงานเป็นของสหกรณ์เอง แปด ข้อบังคับสหกรณ์จำนวน สี่ ฉบับ ระยะเวลาดำเนินการนับตั้งแต่วันประชุมผู้ซึ่งประสงค์จะเป็นสมาชิกสหกรณ์ถึงวันยื่นเอกสารขอจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์ต่อนายทะเบียนสหกรณ์ต้องไม่เกิน สี่สิบห้า วัน เจ็ด พิจารณารับจดทะเบียนสหกรณ์ระยะเวลา สิบหก วันทำการนับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกสารยื่นขอจดทะเบียนจากคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่ตรวจสอบเอกสาร และวิเคราะห์ข้อมูลประกอบการขอจดทะเบียนสหกรณ์เพื่อเสนอความเห็นต่อนายทะเบียนสหกรณ์ แปด นายทะเบียนสหกรณ์พิจารณา หนึ่ง กรณีรับจดทะเบียนสหกรณ์นายทะเบียนสหกรณ์ลงนามในใบสำคัญ รับจดทะเบียนสหกรณ์และแจ้งให้สหกรณ์ทราบ สอง กรณีไม่รับจดทะเบียนสหกรณ์นายทะเบียนสหกรณ์แจ้งคำสั่งไม่รับจดทะเบียนสหกรณ์พร้อมเหตุผลให้คณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ทราบ